เมื่อวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นางสาวบุญยรัตน์นันอาลีรอบ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าใหม่ นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดพิธีน้อมถวายความอาลัย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอท่าใหม่
เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ความทราบแก่พสกนิกรชาวไทยด้วยความโทมนัสแล้วนั้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระองค์ที่เป็นอเนก
เสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบ ว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์ น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้เสด็จสู่ฟ้าไกล